เอาตัวนั้นแหละ ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้มาใหม่ไหม 18 ต้น เอาต้นที่มีลูกอ่ะ เอาต้นที่มีลูก มีลูก มีละ มีละไม่ไปไหน นี่ นี่ เอาแบบนี้ เอาแบบนี้ก็ได้นะ เอาอันไหนติดลูกก่อนอะ เอาต้น สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ไม่มั่นใจว่าเห็นไหมทุกคน ตัวนี้นะคะ แนนอยู่ในแปลงของพริกทั้งหมดเลยนะคะ เป็นแปลงพริกนะทุกคน ตอนนี้แนนกำลังเก็บออเดอร์นะคะ เพื่อแพ็คสินค้านะคะ อันนี้ก็คือพริกขี้หนูหอมแคระนะคะ แบบลูกอ่อนนะคะ ลูกอ่อนก็คือลูกสีเขียวนะ ส่วนลูกสุกใกล้จะหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ลูกสุกของแนนในกระถาง 8 นิ้วเหลือไม่เยอะนะคะ เพราะว่าแนนเอาลงในกระถาง 10 นิ้วแล้ว ทีนี้ถ้าใครอยากได้ไซส์พริกขี้หนูหอมแคระในกระถาง 10 นิ้วแจ้งแนนมาได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็คือแนนมีแบบที่เป็นลูกสุก แบบที่เป็นลูกสุกกับแบบที่เป็นลูกอ่อนนะคะเนี่ยค่ะทุกคน สวยมากๆเลย ไม่มั่นใจว่ามองเห็นชัดไหม ขอดูแสงก่อนนะอันนี้ชัดกว่านะคะ มุมนี้ชัดกว่า นี่ ทุกคนดูนะ ตัวนี้คือลูกอ่อนนะคะ แนนจะคัดเอาต้นที่ติดลูกก่อนส่งให้นะคะ อันนี้ลูกค้าสั่ง 18 ต้นนะคะ 3 กล่อง ลงใต้นะทุกคน พังงานะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากๆเลย ส่วนใหญ่ลูกค้าแนนจะมาจากภาคใต้เยอะมากๆเลย ทุกคนดูนะ อันนี้คือ กระถาง โอเค ขวางน้อง น้องขวางน้อง <laughs> น้องกำลังเก็บออเดอร์ลงไปแพ็คนะคะ ทุกคน ก็คือตอนนี้มาคัดต้นนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมาก ไซส์ตัวนี้นะคะ กระถาง 8 นิ้ว แนนจำหน่ายกระถางละ 70 บาทนะคะ อันนี้กระถางละ 70 บาท 3 กระถาง 200 นะคะ ค่าจัดส่ง 90 บาท รวม 1 ชุดนะคะ หลายคนอาจจะแปลกใจว่าทำไมต้องเป็น 290 นะคะ เพราะว่าแนนขายกระถางละ 70 3 กระถาง 200 ค่ะ ค่าส่ง 90 บาท ส่งแบบ EMS นะคะ นี่คือไซส์นี้นะคะ ทุกคน สวยมากๆเลย ตอนนี้น้องกำลังมาเก็บออเดอร์ไปแพ็คนะคะ พรุ่งนี้มีรอบจัดส่งนะคะ ทุกคน พริกของแนนจะมีเยอะมากๆเลย ตัวนี้ ชุด3กระถางนะคะสวยมากนะคะแล้วก็ จะพยายามให้น้องคัดเอาต้นที่ติดลูกแล้วนะคะแล้วก็ส่งฝั่งลาวเท่าไหร่ ฝั่งลาวน่าจะไปไม่ถึงนะคะแต่ถ้าไปแถว หนองคายแล้วข้ามฝั่งมาเอาได้ไหมคะก็ถ้ามีญาติอยู่หนองคายก็ส่งไปที่หนองคายได้นะคะแล้วก็ข้ามฝั่งมาเอานะคะทุกคน ถ้าใครอยากได้จากลาวนะคะเพราะว่าอะไรเราเอาไปทำพันธุ์ได้นะคะทุกคนแล้วก็อีกไซส์หนึ่งนะตอนนี้แนนจำหน่ายนะคะก็คือ ไซส์กระถาง10นิ้วสำหรับใครที่ไม่ทันรอบที่แล้วนะคะแนนลงกระถาง10นิ้วแล้วนะคะสวยมาก อันนี้คือไซส์กระถาง10ทุกคนดูฟูมากโอ้ยหนักมากๆเลย ไซส์กระถาง10นิ้วนะคะแนนจำหน่าย120บาทนะคะอันนี้ไซส์นี้120บาท ค่าจัดส่ง130บาทนะคะ1กล่องส่งได้แค่2กระถางนะคะ1กล่องส่งได้แค่2กระถางรวมแล้วเป็น กล่องละ370บาทต่อกล่องถ้าใครอยากได้พริกขี้หนูไซส์กระถาง10คือ เอาไปปลูกกินเองนะคะตามคอนโดไม่อยากซื้อดินไม่อยากเปลี่ยนกระถางนะคะทุกคนก็สามารถสั่งตัวนี้ไปได้เหมาะสำหรับคนเมืองนะคะสั่ง1กล่อง2กระถาง370รวมส่งนะคะตัวนี้นะคะไซส์ของเขาก็คือใหญ่กว่ากระถาง8นิ้วนะคะแล้วก็กำลังเป็นสาวติดลูกดกทุกต้นนะคะดกจริงจังมาก ติดลูกดกทุกต้นเลยให้ดูให้เห็นใกล้ๆนะคะที่เห็นเขียวๆนี่คือเม็ดของเขานะคะเนี่ยค่ะ เม็ดพริกนะคะเห็นใกล้ๆเลยเนาะเห็นไหมเห็นเนาะ โอเคนะคะทุกคนถ้าใครอยากได้ไซส์นี้สั่งไซส์นี้นะคะสวยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้คือกำลังแพ็คสินค้ารอลงกล่องนะคะเพราะแนนจะลงกล่องช่วงเย็นนะคะพรุ่งนี้เช้า ไปรษณีย์รับของ รอบแรกของวันนะคะก็คือช่วง 10 นาฬิกานะคะแล้วก็ช่วงบ่ายถ้าใครอยากได้เลขพัสดุ ทักแนนหาแนนช่วงบ่ายนะแต่แนนไม่แจ้งเลขพัสดุนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันผิดกฎ Facebook นะคะเดี๋ยวก็เขาไม่ให้เอาขึ้นโพสต์นะคะดังนั้นใครอยากได้ทักแนนในข้อความได้อยากได้เลขพัสดุนะคะแล้วก็ผักที่สวนของแนนมีพริกเยอะมากๆมีผักเยอะมากนะคะที่เป็นผักที่เราจัดส่งอยู่นะคะถามว่าเรามีต้นเคลไหมต้นเคลเราก็ยังจัดส่งนะคะ มีคนโทรหาแนนเดี๋ยวแนนโทรกลับนะโอเคไหมทุกคนโอเคนะคะแล้วก็พริกอีกตัวหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะวันนี้ใครที่สั่งแนน ในไลฟ์นะคะเดี๋ยวแนนขอเข้าร่มก่อนนะร้อนมากทุกคนแป๊บหนึ่ง วันนี้จะไลฟ์ยาวๆเลย ใครที่สั่งในไลฟ์นะคะแนนจะจัดโปรโมชั่นให้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวแนนจะ อันนี้น้องกำลังแพ็คสินค้าอยู่นะคะ ทุกคนสินค้าเราก็ รอลงกล่องนะคะ แล้วก็ยังแพ็คไม่เสร็จนะคะพริกสวยมากๆเลย ทุกคนมีหลากหลายสายพันธุ์มาก ขอไปฝั่งนี้ ดูอันนี้หน้าสวนนะนี่หน้าสวนนะ ข้างในเยอะมากนะคะ สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาแล้ว ความจริงแล้วแนนนัด ไลฟ์สดคือ 15 นาฬิกานะ แต่วันนี้แนนมาถึงเร็วนะคะ ก็เลยอยากไลฟ์ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นจะได้ลงกล่องไวๆนะคะแล้วเก็บออเดอร์ไวเราก็ส่งสินค้าไวมากๆเลย ตอนนี้พริกของแนนเริ่มเปลี่ยนสีแล้วสวยมากสวยจริงๆค่ะ ปกติแล้วแนนขายก่อนหน้านี้แนนเคยโพสต์ขายกระถาง 6 นิ้วแนนขาย50 บาทนะคะ กระถาง8 นิ้วแนนขาย80 บาทนะคะ แต่ถ้าใครสั่งในไลฟ์นี้นะคะ ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะ แล้วทุกคนต้องแจ้งโอนภายในวันนี้นะคะ เพราะแนนจะได้เก็บออเดอร์ให้เลย แนนให้ กระถางละ70นะคะ เท่าราคาเท่ากันกับพริกขี้หนูหอมแคะพริกขาวงาช้างพริกม่วงลูกชุบ พริก ช่อม่วงนะเพราะแนนมีสินค้าเยอะมากๆในสวนนะคะ ดังนั้นถ้าใครสั่ง พริกแคระ7สีภายในไลฟ์นี้นะคะแนนจะให้ในราคาเท่ากันนะคะ ซึ่งปกติแล้วแนนไม่ได้ขายในราคานี้นะคะ ทุกคนที่เห็นอยู่ทั้งหมดนั่นคือพริกของแนนนะคะ ที่เห็นบล็อกทำแปลงอ๋อใช่ค่ะอิฐบล็อกที่เห็นอยู่นะคะอิฐบล็อกที่เห็นอยู่เป็นอิฐบล็อกที่แนนทำเป็นแปลงไว้เวลาวางแนนจะวางปูด้วยผ้าก่อนนะคะ แล้วก็รองด้วยปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยจะเป็นพวก ขี้วัวขี้ไก่แล้วก็มะพร้าวสับนะคะ เพื่อเกิดความชุ่มชื้นในช่วงหน้าร้อนค่ะ เวลาเรารดน้ำต้นไม้ มันจะได้ซึมซับลงไปข้างล่างแล้วรากเขาจะไม่แห้งนะคะ ต้นไม้เราจะได้สวยค่ะเดี๋ยวแนนขอรับสายแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเคค่ะ กลับมาแล้วทุกคน คุณเหมยใช่ไหมคุณเหมยหรือเปล่าคุณเมย์ใช่ไหมคะ โอเค ดังนั้นถ้าใครสั่งต้นไม้แนนหรือว่าอยากเห็นต้นไม้อะไรนะคะ อยากได้ตัวไหนแจ้งแนนมาได้เลยทุกคน เดี๋ยวแนนจะให้ดูตัวแรกนะ อันนี้สวยไหมทุกคน อันนี้เราคือพริกกระถาง 5กระถาง6 นิ้วนะคะตัวนี้ราคา50 บาทสวยมากนะคะกำลังเปลี่ยนสีนะอันนี้ถ้าดูผิวเผินมันจะลูกคล้ายๆกับพริกกะเหรี่ยงนะเลยเรียกเขาว่ากะเหรี่ยงสั้นนะถ้าสั้นจะเป็นประมาณนี้ไม่ได้สั้นกุดนะทุกคนเนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะสวยมากๆเลยแล้วกำลังออกสีสวยนะตัวนี้นะคะกระถาง6 นิ้วนะคะ50 บาทนะคะมันจะมีหลายแบบ นี่ ใครชอบแบบไหนแจ้งแนนมาได้นะแนนจัดชุดให้ได้นะคะตัวนี้นะคะสวยมากๆเลย เห็นไหมคะอย่างสวยเลย สวยมากแล้วก็จะมีสีม่วงด้วย ใครอยากได้พริกไปสะสมแจ้งแนนมาได้เลยนะอันนี้ ไม่มั่นใจว่ามองทางไหนถึงจะชัด ทางนี้ชัดไหมทางนี้ชัดกว่าไหม ใครอยากสอบถามถามมาแนนมาได้เลยนะทุกคนตอนนี้แนนอยู่หน้าสวนนะคะ สวยมากอันนี้สีม่วงดำม่วงม่วงตั้งแต่ต้นยันใบนะคะแล้วก็ลูกเขาจะมีสีม่วงค่ะแต่ตอนสุกเขาจะสีแดงแบบนี้นะคะจะไล่สีเหมือนกันค่ะแล้วเวลาที่แก่แล้วเราสามารถเก็บทำพันธุ์ได้ด้วยนะคะทุกคนเนี่ยค่ะใครอยากได้แบบไหนแจ้งแนนมาได้นะคะ ถ้าเป็นไซส์กระถาง6 นิ้วสามารถส่งได้กล่องเล็กก็คือกล่องละ4ต้นค่าส่ง90 บาท290 บาทได้4กระถางแนนคือถ้าใครที่แบบเพิ่งปลูกพริกครั้งแรกแล้วอยากได้พริกสวยๆหลายสายพันธุ์แนนแนะนำนะคะก็คือไซส์นี้นะคะต้นไม่เล็กนะคะต้นใหญ่แบบนี้เลยนะคะสวยมากอันนี้สีม่วงนะ ตัวนี้ก็สีม่วงใครชอบแบบไหนบอกแนนได้นะเดี๋ยวแนนหยิบให้นะคะแนนหยิบให้เลยแล้วก็จะวางในตะกร้าให้เลยนะอันนั้นก็เป็นของคนนั้นแนนจะเขียนชื่อให้เลยนะคะลูกค้าทักแนนในข้อความนะคะแล้วก็แจ้งโอนนะทุกคนแล้วก็จะเก็บออเดอร์แล้วก็จะปริ้นสติกเกอร์ให้เลยนะอันนี้เห็นไหมคะสวยมากอันนี้ก็สีม่วงเหมือนกัน ตัวนี้เป็นพริกในกระถาง6 นิ้ว2สีนะคะ2สีสวยมาก อันนี้มี2แบบนะคะนี่ค่ะอย่างสวยเลย2แบบ ในกระถางใครอยากได้แบบนี้แจ้งแนนได้นะขอแบบพริกที่มี2สายพันธุ์ใน1กระถางแนนจะพยายามหาให้นะคะแต่มันไม่ได้มีทุกกระถางนะมันไม่ได้หาง่ายนะทุกคน เพราะว่าต้องใช้ ดูสิ อันนี้สวยมากดู สวยจริงๆทุกคนนี่กระถาง6 นิ้วนะอย่างสวยเลย ใครอยากได้ตัวไหนแจ้งแนนได้นะคะ ใครอยากได้แบบไหนแจ้งแนนได้นะ หรืออยากดูพริกตัวไหนบอกแนนมาได้เลยทุกคนเนี่ยค่ะ สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นลูกสีเขียวนะคะ แต่เวลาสุกเขาก็จะสุกแดงนะคะ แล้วก็เป็นสายพันธุ์แคระเหมือนกันแล้วทรงดูสิทรงสวยมากนะคะ อย่างสวยเลย อันนี้กระถาง6 นิ้วนะคะ ตัวนี้เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว สวยไหม สวยเนาะเนี่ยค่ะ อย่างสวยเลย ส่วนใหญ่แล้วนะคะ แนนจะปลูกพริก แนนจะปลูกลงใน กระถางนะคะ มีกระถางไซส์6ไซส์8ไซส์10แล้วก็ฝั่งนู้นนะคะ ลงในตะกร้าเข่ง เดี๋ยวพาไปดูในตะกร้าเข่งนะ โอ้โห ทุกคนดู อันนี้พริกลงเข่งนะคะ แนนจำชื่อสายพันธุ์ไม่ได้แต่ดกมาก ไม่มั่นใจว่าเป็นพริกกะเหลี่ยงการ ไม่มั่นใจว่าเป็นกะเหลี่ยงการไหม แต่ดกมากทุกคนดูนะ นี่คือ1เข่งนะคะ เยอะมากนะคะ ทุกคน แล้วก็พริกเนี่ยค่ะ พริกเหลือง พริกเหลืองของเรานะคะ สวยมาก พริกลูกยาวห้อยลงมานะคะ แล้วดกดูสิ ดูความดกของพริก อันนี้ปลูกในตะกร้าเข่งนะคะ ถ้าลงเข่งแบบนี้ต้องมายกเองที่สวน สวยมากทุกคน อย่างอลังการเลยดูสิ ดูความดก นี่คือในเข่งนะ อย่างสวยเลย ถอยออกมาก่อน นี่คือตะกร้าเข่งนะคะ ฟูใหญ่แบบนี้เลย แนนปลูกหลากหลายนะคะ ส่วนตัวที่แนนจัดส่งนะคะ แนนก็จะจัดส่งลงใน กระถาง8กระถาง6แล้วก็กระถาง10นะคะ ถ้ากระถาง6นิ้วก็จะส่งได้เยอะนะคะ ประมาณ8ถึง10กระถาง นะ ขึ้นอยู่กับไซส์ของกล่อง สนใจพริกขี้หนูแคระกับขาวงาช้างค่ะ คุณพัชรีนะคะ คุณพัชรีอยากได้อะไรเอ่ย ระบุให้แนนค่ะ เอากล่องเล็ก กล่องเล็กก็คือ3กระถาง290 3กระถาง ระบุชนิดให้แนนแล้วแนนหยิบให้เลยนะคะ พริกขี้หนูหอมแคระจะเป็นไซส์นี้นี่กำลังแพ็คเลย อันนี้คือขี้หนูหอมแคระ สีเขียว อันนี้ลูกอ่อนไซส์8นิ้วจะเป็นไซส์นี้นะ ดูต้นไม้แนนอย่างเยอะทุกคน <laughs> ต้องลงกล่องให้เสร็จภายในเย็นนี้นะ แล้วก็จะมีพริกขี้หนูหอมแคระเหมือนกันแต่ลูกสุกเดี๋ยวแนนพาไปดูลูกสุกนะ อันนี้ชุดลูกอ่อน3กระถางเนี่ย อันนี้ลูกอ่อนนะคะ3กระถางสามารถแจ้งแนนได้ว่าอยากได้ลูกอ่อน ลูกอ่อนคือสีเขียวแบบนี้ค่ะเขียวปืดเลยนะคะแต่ถ้าจะเป็นลูกสุกจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันตรงนี้ก็มีพริกนะคะมีพริกทุกที่ค่ะ เดี๋ยวแนนขอ ต้องหาที่ร่มก่อนอากาศร้อนมาก ขอเปิดหน้ากล้องนะคะทุกคนเพราะแนนมองไม่เห็น เห็นแนนไหม อันนี้คือลูกสุก อันนี้คือลูกสุก เห็นชัดไหมเดี๋ยวแนนขอดูมุมกล้องก่อนนะ ว่าทางไหนมันเห็นหรือว่าแนนตาแนนมองไม่เห็นเอง สว่างมากเลยอ่ะ เห็นแนนไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ตัวนี้คือลูกสุก เก็บต้นไม้มาไว้ในร่มก่อนนะถ้าเราเก็บจากร้อนๆมาเดี๋ยวใบมันหลุด เอาให้มันได้18ต้นก่อน18นะไม่ใช่8ต้น เปรียบเทียบให้ดูเปรียบเทียบให้ดูตัวนี้เราเรียกว่าลูกอ่อนนะคะก็คือลูกสีเขียวนะคะ แนนมองไม่เห็นเลยทุกคนหรือว่าแสงมัน ฝั่งนี้ชัดขึ้นไหมฝั่งนี้ชัดขึ้นเนาะ เห็นไหมคะอันนี้ลูกอ่อนลูกจะเป็นสีเขียวชอบลูกอ่อน ชอบลูกอ่อนบอกว่าเอาลูกอ่อนอันนี้คือ ขี้หนูหอมแคระนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ลูกสุกลูกสุกหน้าตาเป็นแบบนี้ ทำไมถึงอยากได้ลูกสุกเพราะว่า อยากเอาไปทำพันธุ์บางที3กระถางลูกค้าสั่งแบบอ่อน2ก็ได้สั่งแบบลูกสุกแบบนี้ก็ได้นะคะลูกสุก อันนี้ก็จะมีเริ่มทยอยแดงนะคะแล้วก็จะมีสีเขียวปนบ้างนะคะตัวนี้นะคะเริ่มแดงแล้วอยากได้แบบนี้เอาไปทำพันธุ์ได้นะคะก็คือเก็บทำพันธุ์ได้เลยทุกคนสวยมากนะคะคุณพัชรีนะคะระบุให้แนนเวลาสั่งสินค้าทักที่ข้อความระบุให้แนนได้เลยว่า เอาพริกขาวงาช้างกี่กระถาง เอาพริก ขี้หนูหอมแคะกี่กระถางหรือว่าเอาพริกดกไซส์ไหนต้องระบุไซส์ให้แนนด้วยนะคะทีนี้ ไอตัวขี้หนูหอมแคระมี2ไซส์ก็คือไซส์10 นิ้วกับไซส์กระถาง 8 นิ้ว นะคะทักแนนได้บอกแนนได้ว่าอยากได้ตัวไหน ไซส์กระถาง10 นิ้วสีแดงสวยมากเดี๋ยวพาไปดูนะสีแดงสวยมากเดี๋ยวพาไปดู เอาฝั่งนี้ เอาต้นที่ติดลูก ของคุณรัฐกิจ เอาต้นที่ติดลูก เลือกเอาต้นที่ติดลูก ใช่ใช่ติดลูกหรอกติดลูก หน้า นี่ ต้นแบบนี้นะคะสวย นี่ติดลูกดกมากนะคะ อันนี้ก็ติดลูกพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยฟูๆอันนี้แนนกำลังเก็บให้คุณณัฐกิจอยู่นะคะ ใช่ใช่เก็บมาเลยค่ะ ติดลูกแล้วก็เอาลูกพุ่มเอาพุ่มตัวโตลูกเลือกพุ่มตัวโตที่มันกำลังออกลูกอ่ะ เราจะคัดทยอยคัดต้นไม้ออกนะคะทุกคนคัดออกคัดออกต้นไหนที่สวยแล้วมีลูกแล้วหรือว่าติดดอกแล้วเราจะเอาออกก่อนนะคะ ได้กี่ต้นแล้ว เนี่ยนั่ง ต้นที่มีลูกแล้วอ่ะ เก็บไป ได้กี่ต้นแล้ว
6 6 7 8
ให้มันได้18ต้น
ไม่ได้เอาไป8แล้ว
เอาไป10 10ย่าง2 4 6 7 8 9 10อ่ะครบ ใครที่อยากได้แจ้งแนนมาได้เลยนะทุกคนสวยมากนะเดี๋ยวก็จะมาเก็บต้นเคลไปแพ็คด้วยนะคะเพราะว่าต้นเคลของเราสวยมากนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งทุกคน อันนี้สวยมาก กระถางใหญ่นะคะตัวนี้กระถาง12นิ้วนะคะเป็น พริกช่อสีม่วงนะคะช่อสวยมากเลยอันนี้ปลูกลงในกระถาง12นิ้วฟูมากแล้วลูกใหญ่มากนะคะ กระถาง10นิ้วไม่มั่นใจว่ามีไหมน่าจะมี อันนี้พริกช่อสวยมากนะคะกระถางละ120บาทนะคะกระถางละ120บาทสวยมากๆเลยพริกช่อสีม่วงกระถาง10 ตัวนี้ส่งได้ เท่ากันกับพริกขี้หนูในไซส์กระถาง 10 นิ้วนะคะ ถ้าเป็นพริกขี้หนูไซส์กระถาง 10 นิ้ว 2 กระถาง ค่ารวมค่าจัดส่งกล่องละ 370 บาท สั่งได้เลย อันนี้ไซส์ 10 นิ้วนะคะ ไซส์ใหญ่ก็คือเอาไปวางได้เลย 10 นิ้วนะคะ หรือจะสั่งรวมกันกับพริกช่อสีม่วงไซส์ 10 นิ้วได้ เราทำไว้แล้วนะคะ สวยๆเลย แล้วก็สวยเยอะมากๆ ถ้าใครอยากได้นะคะ แต่ถ้าอยากเอาไปทำพันธุ์นะ เดี๋ยวแนนไปพาไปดู อยากเอาไปทำพันธุ์ แดดร้อนจัดมากเลย แดดช่วงบ่าย 2 อ่ะ มามุมนี้นะคะ อยากเอามาทำพันธุ์นะคะ อยากได้พริกสีแดงนะคะ